FC ช่องแอนเฟมิลี่นะฮะ
เสื้อที่แจ้งไปเนาะนะครับ
อันนี้ก็เรียกคู่อะไรคะ
ขออนุญาตเปลี่ยน
คู่หู
คู่หู
ราคานิดนึงนะเนื่องจากว่ามีความเคลื่อน
เออส่วนชิดกับเปรี้ยวคู่
จิ้น
คลาดเคลื่อนนะฮะของราคานะฮะคุณผู้ชมก็เปลี่ยนเป็น299นะครับผม
จิ้น อืม
299ค่ะ
นะสำหรับนะ
มีเสื้อแขนยาว
เสื้อแขนยาวนะเสื้อองค์ปู่ทั้ง7วัน8สีนะครับ
สามารถ
299 นะฮะอันนี้รวมส่งฟรีเนาะ
สั่งมาได้เลย
รวบตรงครับพี่
นะรวมส่งฟรีนะฮะ299นะคุณผู้ชมนะฮะ ส่วนโปร
ส่วนไอ้ 279เมื่อวานนี้ใครที่สั่งไปแล้วก็คือได้ราคาตามนั้น
นะเมื่อวานนี้ใครสั่งมานะครับ
เมื่อวานนี้ขายเอาสังคม
เออ
ก็ได้ตามนั้นเนาะนะฮะ
ใครสั่งทันได้เมื่อวาน
ปุ๊
ส่วนโปรเดือนมีนาก็
ต้อง
ของแม่ดาก็ได้ตัวหนึ่งนะเมื่อวานนี้น่ะ
นะมีทั้งหมด 4โปรนะฮะโปรที่1นะครีม1เซรั่ม 1กันแดด1นะฮะในราคา1800นะฮะโปรที่1นะฮะโปรที่2กาแฟ2โกโก้ 1 859นะฮะโปรที่3คอลลาเจน
กันแดด โกโก้ เส้นสองโกโก้
2 โกโก้1 900นะฮะโปร
9
โปรที่สี่สบู่สี่
ที่ 4 สบู่ 10ก้อน
6 5
6500
นะฮะ
เฮ้ยช่วย
650 อันนี้ขายหักเอาเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
6,500สบู่10 ก้อน6,500
สนใจนะฮะสั่งซื้อผ่าน
ขายหักเอาเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะฮะแล้วก็นะทางแอดมินของบริษัทมดลมโฮมซับได้เลยนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดคุ้มนะฮะสนใจโปรไหนนะฮะหรือว่าบางท่านก็บอกว่า นะอยากจะนะมอบค่าคอมมิชชั่นให้กับนะ YouTube น้องปุ๊
โอ้ยเดี๋ยวนะ ทายเอาคู่นี้กัน
YouTube น้องเสือ
ทายคลิปกับคู่นี้กัน
นะให้กับนะน้องแอนให้กับน้องดาด้า
อันนี้ก็ทำใจ
น้องดาดา
ชอบคู่ไหนก็กดหัวใจรัวๆเลยนะคะ
ก็
ชอบคู่ไหนก็สั่งให้คู่นั้นนะครับ
สามารถให้คอมมิชชั่นได้นะฮะ
พี่เสืออ่าน คู่หูย่าชิปะไทยบ้าน
คู่หูย่าชีป้าไทยบ้านอ๋อ
อ๋อ
อันนี้คู่ครัว
อันนั้นคู่ครัวอันนั้นคู่ครัว
คู่ครัว คู่ครัว
คู่ครัวคู่ส
เฮ้ยเรา
คู่ครัว
วนะฮะ
คู่อะไร
คู่สว
ครับผมนะย่าชีป้าไทยบ้าน
คู่สูตร
น่ารักทุกคนเลยค่ะ
นะฮะ
ถ้าไม่มีคำว่าเลยเติมให้
เอาก็เราทำสวนไง
บอก
เอง
มันต้องมีอะไรที่เปรี้ยวผสมด้วยสิ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ชอบคู่ปุ๊
กับน้าเสือ
กับพี่กับน้าเสือโอ้โห
อ๋อขอบคุณครับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาพวกแกบ่มาคู่จริงข่อยบอก
เออ
ฮะ FC รู้หรือเปล่าว่าเราสองคนเนี่ยเคยเจอกันก่อนที่มาอยู่ที่นี่
นี่คือเรื่องเล่า
อ้าวเจอกันที่ไหน
ประวัติดิ
เจอกันตั้งแต่ เมื่อปี63น่ะ
อ้าวไปเจอกันที่ไหน
เจอกันก่อน
เราต้องมีประเด็นมาคุยนะ
เจอกันก่อน
ใช่
ไปเจอกันที่ไหนมา
ชอบผู้หญิงอะไร
อ้าว
เจอกันที่
ก็พูดไป
ขาเราไป
เดอะมอลล์
มันจะได้สนใจไง
ไหนอ่ะ
ขาอยู่นี่
เออ
อ้าว
ชอบคู่นี้น่ารัก
เดี๋ยวเขาตั้งกล้องก่อนนะ
คนหนึ่ง
ของคู่หูเราสองคนนะฮะ
ก็เปิดตัวแล้วนะ
เรื่องราวความลับแล้ว
ว้
ครับเปิดตัวแล้วนะค
นะคะตอนนี้นะคะ
าย
รับผม
โอ
เดี๋ยว้เราขอยิงคำถามได้ไหม
เมื่อกี้ เปิดเผยแล้วผมกับเปรี้ยวอ้าว
เดี๋ยวเสือเราขอยิงคำถามนี้ได้ไหม
ทีนี้คู่
มี FC ถามมา
ปุ๊กับเสือนะครับผม
คนถามมาเยอะมากเนาะนะเวลาไลฟ์สดด้วยกันหรือเวลาทำคลิปอะไรเงี้ยก็จะมีคอมเมนต์ถามมานะว่าทำไมน้องเสือไม่จีบน้องปุ๊ล่ะ
เออ เออ เอ
เออ
บางทีก็ทำไมพี่เสือไม่จีบน้องปุ๊อะไรเงี้ยคือ
อ เออ
เห็นมาเรื่อยๆเนาะนะฮะ
เออ
คือเข้าใจว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะฮะว่า พี่เสือก็
มาดามมีผัวแล้ว
<laughs>
บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว
ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว
นะที่เหตุที่พี่เสือไปจีบเขาก็ตามนี้เลยนะ
<laughs>
เขามีผัวแล้ว คือบางท่านอาจจะไม่ทราบนะว่า ชีวิตครอบครัวปุ๊เป็นไงอะไรยังไงนะฮะ
เออเออ
ก็นะทำให้ไม่สามารถนะทำตามความต้องการของ FC ได้นะ
เออ
นะแล้วก็เดี๋ยวจะขอย้อนความนะเท้าความไปเมื่อตอน 4-5 ปีที่แล้วนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยปุ๊อ่ะเคยเจอกับพี่เสือแล้วนะตั้งแต่ยังไม่มีช่อง
ใช่
YouTube Honey Channel
อ๋อแล้วตอนนั้นปุ๊มีแฟนหรือยัง
อืม
ก็มีอยู่แล้ว
มีแล้ว
อ๋อมีอยู่
คือตอนนั้นเนี่ย
แล้วเดี๋ยวขอถามแป๊บนึงแทรกแป๊บนึงครับ
ครับ
ตอนนั้นปุ๊สภาพแบบนี้ไหม
ก็ใกล้เคียง
พี่เสือ
<laughs>
ก็คือตอนนั้นเนี่ยนะครับ พี่เสือเป็น YouTube อยู่แล้วอยู่กับลุงกับป้าเนาะนะฮะแล้วก็กลับไปกรุงเทพนะฮะ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็มี FC ในช่องพี่เสือคือฮันนี่นี่นะครับ
อ๋
อืม
ฮันนี่ Channel
อ
คือแม่เป็น
นี่นะฮะ
FC
เขาดูพี่เสือทุกวันทุกไลน์นะก็พิมพ์มานู่นนี่นั่นตลอดนะฮะเสร็จแล้วเขาก็นะอยากจะเจอนะฮะอยากจะเจอเราเพราะเขารู้ว่าเราไปกรุงเทพนะก็นัดเจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็ไปเจอกันที่เดอะมอลล์นะฮะวันนั้นก็มีปุ๊มาด้วยเนาะนะฮะ แต่
ปุ๊มิวไป
ปุ๊ก็มีคือมากันทั้งยายทั้งแม่ทั้งลูกมากันยกบ้านนั่นแหละนะครับ
ทั้งแม่ทั้ง นั่น
อืม
ใช่
ทีนี้พี่เสือก็นะไปแนะนำเรื่องการทำช่อง YouTube ให้กับยาฮันนี่นะครับเพราะยาฮันนี่เคยอยากจะมีช่องทำช่องนะฮะ
ใช่คือ
อื ม
แม่ก็คือ เขาเรียกว่ายังไงล่ะอยากทำ YouTube ก็เลยอยากมาขอคำแนะนำจากพี่เสือ
ครับ ครับ
ว่าต้องทำแบบไหนทำอะไรบ้างขอคำแนะนำตอนนั้น แต่ว่านั่นแหละก็หนูก็เลยมากับแม่ก็เลยเจอพี่เสือ
นัดเจอกันที่ฟู้ดคอร์ทชั้น 1เดอะมอลล์บางกะปิแล้วปุ๊รู้สึกยัง
ใช่แล้ว นี่
อืม
ไงที่เจอพี่เสือครั้งแรกตอนนั้น
ปลื้มปิ่ม
สารภาพ ตามตรง
สารภาพมาปลื้มปิ่มเลย
นึกว่าแต่นิโกรบ่
คือแบบว่าไม่ก็แบบว่า
<laughs>
พี่เขาก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าเอาตรงๆเลยนะ
เออ
เออ
ตรงๆและแรงๆเลยนะ
ตรงๆเลย เออเออเออ
ตรงๆยังไง
เหมือนยิงอ่ะ
<laughs>
พี่เสือยิง
ไม่ใช่
มีหน้าเราไม่เข้าตา
ไม่ใช่อะไรนะแบบว่า
เออ
เราคือแม่เป็นคนนัดคือนัดเจอกันเนาะ
อืม
ตามมารยาทแบบว่าเราก็จะเลี้ยงน้ำเลี้ยงอะไรพี่เขาอะไรเงี้ย
จะเลี้ยงน้ำเลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าว
จะเลี้ยง เลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวแบบว่าในฐานะที่แนะนำที่
ให้คำปรึกษา
เออให้คำปรึกษา
ในคำปรึกษา เราก็ถามว่าพี่กินอะไรไหมพี่เอาน้ำอะไรไหมไม่ครับไม่เป็นไรครับผมทานข้าวมาแล้วครับ
อืม
น้ำอ๋อผมไม่กินน้ำเย็นครับอ๋อผมกินน้ำเปล่าอะไรแบบก็พูดไปก็เลยคิดอยู่ในใจว่า
เรื่องมากแท้ดิ
คือ ยิงแน่ แล้วก็บอกว่าแล้วก็คุยกับแม่ไปว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะ เรียกแม่ว่าอะไรนะเรียกพี่หรือเรียกยายเรียกยายยาย
เรียกยายเรียกยาย
อืม
ยายต้องมีโทรศัพท์เครื่องนึงเครื่องนี้เครื่องนี้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรก็เขาก็คุยนั่นแหละ เราก็ฟังแล้วก็แป๊บนึงก็โอเคครับผมขอตัวก่อนนะครับอะไรก็ไม่น่าจะถึงชั่วโมงเนาะ
ไม่ถึง
ถึงไหมชั่วโมงไม่ถึงเนาะ
ประมาณ 40 นาทีได้
ตอนนั้นเขารีบไปไหน
ไม่รู้
มีนัดต่อ
เหมือนหนีเรานี่แหละ
เหมือนแบบเอาทีไปทีอะไรเงี้ย
ก็คือเอาใ
เออ
เออเออ
ห้รู้ วิธีการของการทำช่องเป็นยังไงยังไงเนาะ
เวลาเขามีค่าไง
ก็คือบอก
นัดพบปะแค่เท่านี้เท่านี้พอ
อืมอืม
ใช่
มีนาพูดว่าเสือหยิ่ง
คือที
เออ
ครั้งแรกเจอกัน
่ปฏิเสธเพราะว่าเหลือเป็นคนที่ไม่ค่อยกินข้าวนอกบ้านเป็นคนที่ทำอาหารทำกับข้าวกินเองอยู่ที่กรุงคือตอนอยู่กรุงเทพอ่ะน้อยมากที่จะกินข้าวนอกบ้าน
อืม อ๋ออยู่คอนโด
ใช่เราชอบทำกับข้าวกินเองนะฮะ
ใช่อยู่คอนโด
อ๋อ
เว้นแต่ว่าเราจะมีนัดกับเพื่อนๆก็จะไปกินข้าวห้องเพื่อนอะไรอย่างนี้
อืม
โอเคขั้นโฆษณาขายของค่ะใคร
อ่าขายของขายของ
นะครับ
สนใจนะ
นะคะ
เสื้
คะ
อนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งข่าวดีเลยนะก็
เสื้อ
เดี๋ยวเขาขอหยิบโทรศัพท์
อะไรอีกอะ
ข่าวดีด่วนๆ
ข่าวดีข่าวด
ด่วนๆค่ะ
เลย
ี
ข่าวดีข่าวดี
นะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะคุณ
ฟังฟัง
คุณ
อืม
อ่านชื่อดิปุ๊อ่านชื่อดิ
คุณ
โอ้
โอ้
เอ้
โอ้
ย
ย
แสงบุญบ่โอ้ยไม่ใช่อันนี้นามสกุลเขา
<laughs>
อ่านไม่ได้
นะผู้ใหญ่ใจดีคุณเมโลนี่นะฮะหรือว่าคุณ
อืม
พูด
สุภาพรแสวงบุญนะครับผมผู้ใหญ่
โอ้สุภา
อืม
ใจดีนะได้ทักไลน์มาหาพี่เสือนะ
พรแสวงบุญ
จะมอบเสื้อแขนยาวองค์ปู่รุ่นใหม่ให้กับ YouTube ทุกคนทุกช่อง
เอ้ย
เฮ้ ย
นะก็ขอ
เฮลั่นเลย
ขอ
ขอบคุณนะคร
ฮะ
ขอบคุณนะคัะ
บนะฮะสำหรับ
ขอบคุณค่ะ
โอ
นะเขาเรียกว่า
้
โอ้โฮข่าวดีจริง
ข่าวดีจริง
นะ กำลังใจนะฮะมอบให้กับ
ๆอืม
ๆเราก็
YouTube
อืม
ขอขอบคุณนะคะ
นะฮะที่มอบเสื้อให้ทุกคนทุกตัว
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
เออ
คนละหนึ่งตัวนะครับคุณผู้
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
นะคะ
ชมนะฮะ ก็
สาธุสาธุขอให้อยู่ดี
นะเดี๋ยว
อืม
นะ
มีสุขอายุมั่นขวัญยืนเด้อขอบคุณค่ะ
จะนะประสานนะทางเงินรวมทั้งหมดนะฮะแล้วก็พอเสื้อมาเมื่อไหร่แล้วก็
ค่ะขอบคุณ FC นะคะ ใครดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะตอนนี้เปลี่ยนโปรแล้วนะคะ
นะจะทำคลิปนะแจกเสื้อมอบเสื้อแล้วก็ขอบคุณ
นะเสื้อ
ใช่
นะผู้ใหญ่ใจดีนะอีกครั้งหนึ่งนะคร
ตัวละ 299 นะคะทุกคนขอเปัลี่ยนนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
บ แล้วก็คุณผู้ชมนะฮะที่ดูไลฟ์สดผ่านช่องป้า